ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตื่นมาคุยนะครับ ถ่ายทอดสดนะครับ ตรงจากสตูดิโอห้า มอร์นไนน์ทีวีนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าห้าหก ครับ
ทำไมเกรงขนาดนั้นนะแจ็ค
โดนดุมาเหรอโดนใครดุมา
คือ โดนดุไม่ไหลพี่นอนไม่หลับครับเมื่อคืน
โดน เป็นอะไรคะ
เป็นอะไร
บอสไม่สบาย
ดราม่าดราม่าอ่ะเชิญ
บอส
เมื่อกี้เมื่อกี้น้องทีมงานบอกว่าจริงๆแล้วแจ็คไปหาคุณวู้ดดี้ควรจะหิ้วสมุดเช็คไปด้วย
ไม่ ครับพี่ตั๊ก เออ ทำไมฮะ
เพราะ
เขาอ้อนไงก็ให้ให้คุณวู้ดดี้เซ็นเช็คให้
อ๋อ
ยังไม่ออกไงแล้วรอใกล้สิ้นปีด้วย
ซะเลยจบกันไป
ถ้าใครไปนี่คือโบนัสไม่แน่นะฮะ เมื่อวานเมื่อวานนี้ผมขออนุญาตเล่าเลยแล้วกัน
ว่า
เมื่อวานถ่ายรายการตื่นมาคุยเสร็จเนี่ย
เออ
ผมก็ไปหาบอสที่โรงพยาบาลเลย
โอ้ยดูทำหน้าเขาดิ
ไปเยี่ยมบอสที่โรงพยาบาลแล้วผมก็พอไปถึงปุ๊บ พี่เชื่อไหมอาการบอสเนี่ยคือสลึมสลือ คือแบบว่าเหมือนให้อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะยาสลบ
เพิ่งออกจากห้องผ่าตัดเพิ่งออกจาก
ใช่
ใช่แล้วเพิ่ง
ห้องผ่าตัดจะเป็น
ใช่
ออกจากห้องผ่าตัดด้วย
อย่างนี้
แล้วผมไปเห็นไอ้อันหนึ่งตรงขาเขาอ่ะนี่ไอ้
เออ
อะไร
สายน่ะเลือดอ่ะเลือดเต็มขาเลยอ่ะ
แล้วทำไม
อุ้ย
โอ้โหหนูจะเป็นลมอ่ะนี่
หนู
โถตัวใหญ่อย่างกับหมีจะเป็น
หนูจะเป็นลม
หนูเป็นห่วงบอสอ่ะ
ลมเจอเลือดงงมาก
แต่บอสก็บอกมาว่าไม่ต้องห่วงคุณแม่บอสก็อยู่ด้วยเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า
อ่าอ่าคุณแม่คุณแม่
โรงพยาบาลนี้คุณหมอเก่งมาก
หมอน่ารักทุกคนที่เนี่ย
นะครับ รับรองบอสต้องหายเป็นปกติอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญเนี่ยบอสเนี่ยนะฮะ
ใช่ โอ
มี
้
คำพูดมาฝากทุกคนด้วยนะครับผม
อ่าอ่าดูกัน
ตอนนี้นะครับแจ็คก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผมหลัง
โอ้ย
แจ็คเหมือนผู้หญิงเลยอะ
จากจัดรายการเสร็จเมื่อกี้นี้นะฮะก็ไม่รู้สิครับก็เป็นคนที่แบบว่ากระสับกระส่ายมากเวลาบอสป่วยหรืออะไรเงี้ยครับผม
ดราม่าตลอด
โอ้ย หายแล้วครับบอส
เล่นละครตลอดยังไม่หายขอบคุณมากครั
นี่ครับ เอาของมาฝากบอสครับผมนี่บอสนี่เพิ่งผ่าตัดสดๆร้อนๆเลยนะฮะแล้วก็มามาถึง
บ นี่นี่โชว์ความสดโชว์ความสดให้เขา
นี่ความสดนะครับเป็นเลือดหมูนะครับ
<laughs> ไม่ใช่เรื่องคน
ทำน้ำตกได้อ๋อเลือดคนนะครับผม
เออ
นี่เป็นไงบ้างบอสอาการตอนนี้ครับบอส
ก็เพิ่งผ่าเสร็จเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับก็
ครับผม
อาการตอนนี้ก็ทรงตัว
อืม
นะครับ แต่ ยังไม่รู้ว่า จะต้องใช้เวลาพักฟื้นกี่วัน
ครับ
นะครับแต่ที่แน่ข่าวนี้คือเขาเจียกระดูกที่มันทิ่มทิ่มเราไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเอาออกไปแล้ว
ใช่เขาก็ใช้วิธีเจียเจียให้มันให้มันเข้าที่อย่างเงี้ย
ครับ
เออแต่ว่าก็ต้องวางยาแล้วก็ตื่นมาอีกทีก็เมื่อชั่วโมงที่แล้ว
หลังจากวันนี้เนี่ยอาการพักฟื้นอีกวันเอ่ออีกนานไหมกว่าจะได้ไปทำงาน
อืม คือตอนนี้เนี่ยหมอเขาสัญญาบอกว่าภายในวันพฤหัสเนี่ย
ครับ
จะสามารถไปจัดรายการเช้าได้เขาบอกนะแต่ก็ไม่รู้ครับต้องดูการการกายภาพก่อนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาจะกายภาพเลยแปลกมาก
อ่า ครับ อืม ครับ
คือเขาจะลองเขาจะให้ลองฝึกเดินเลย
อืม
เออก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงนะครับโอเคตอนนี้ใจสู้อยู่แล้วก็สิ่งที่ยากสุดผ่านไปแล้วคือการผ่าตัด
ถูกต้องครับ
ตอนนี้ก็แค่เป็นช่วงพักฟื้นนั่นเองครับ
มีอะไรอยากจะฝากบอกมูเตลูแล้วก็คุณตั๊กคุณธัญญาบ้างครับผม
อ๋อ ก็อยากจะบอกฝากบอกอ่า อ่าพี่ตั๊กนะครับคุณธัญญาแล้วก็อ่า อ่ามูเตลูนะครับมดดำ
มูเตลูคุณมดดำเนี่ย
ก็คิดถึงคิดถึงนะคิดถึงทุกคนแล้วก็ อ่า สัญญาว่าจะหายไวๆ เพราะว่าทุกคนเห็นสภาพผมจริงๆแล้วเบื้องหลังตื่นมาคุยก็นั่งวีลแชร์กันตลอดก็เราจะกลับมาเดินอีกครั้งแล้ว เย้
โอเค ให้บอสพักผ่อนก่อนดีกว่า
เราขอบคุณมากนะครับแจ็คที่เอา
ครับบอสขอบคุณครับผม
ที่นึกถึง Apple แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเบิกกองถ่ายหรือเปล่าครับเนี่ย
เปิ้ลเขียวครับ อ๋อเดี๋ยวผมเซ็นใบเรียบร้อยแล้วครับใช่ครับ
อ๋อเบิกรายการนะครับโอเคดีดีดี
ใช่ครับผม <laughs> ล้อเล่นครับบอส
ขอบคุณมากครั
ขอบคุณครับผมหายไวครับ
บ
เป็นยังไงพี่ตั๊กแหมไม่ตั๊กเห็นไหมล่ะ
แหมแอบไป เออน่ารักมากดีดี
แล้วสรุปว่าค่าแอปเปิลเบิกผิววูดดี้เวิลด์ยัง
ไม่เบิกมันไม่แพงมากแต่ต้องบอกว่าที่นี่
เหรอ แพงมาก
หมอเก่ง <laughs> หมอเก่งเพราะว่าเคยมีเพื่อนผมไปเป็นเคสนี้เหมือนกันไปผ่าขาเนี่ยแหละ
หมอเก่งค่ะ
อ้าวเพื่อนแกมีเงินไปโรงพยาบาลนี้เลยเหรอ
เอามีสิไปผ่าเนี่ยคือเอ่อเจ็บขาแบบบอยแหละ
เหรอ อืม
ค่ะ
แล้วเป็นไง
แต่พอผ่าออกมาปุ๊บเท่านั้นเดินอย่างนี้เลย
ไปผ่า เอ้าตายไปว่าโรงพยาบาลให้อย่างนั้น
ไอ้บ้า
คือ แต่เดินแป๊บเดียวเพราะว่ากายภาพเขาเรียกเดินกายภาพแต่แป๊บเดียวนะเดินปกติเลยเพราะผมมั่นใจยังไงบอสผมก็ต้องหาย
อ๋อเออเห็นไหมเขาเข้าใจสรุป
เออ
พี่ก็รักษาไวรัสสีที่เนี่ยหมอเก่งนะวู้ดดี้ไม่ต้อง
เออ
ใช่ที่นี่หมอเก่ง
ห่วงเพราะว่า ก็พวกเราเอาใจช่วยแต่รู้สึกว่า
ผมกลับมา
คุณไปคนเดียวเหรอ
ผมกลับมาผมเห็นในไอ
คุณธัญญาก็ไปนี่
คุณธัญญา
ไป
จีใครสักคนหนึ่งแหละ
ไปคุณธัญ
ด้วย
พิธีกรเราลงลงในไอจีพี่ย่าครับผม
ญาไปเห็นลง
ก็ไปต่อจากแจ็คสักพักหนึ่งค่ะ
ใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ก็ดูเขาสดใสนะ
อืม เขาสดใสเขาสดใส
ดูสดใสอะดูว่า เออ ดูดูแบบไม่ไม่เหมือนคนออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วแบบสลึมสลือเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่สดใสมาก
แต่เวลาเวลามันมันมีมันมันคงเป็นเคล็ดอะหลายหลายๆท่านก็คงทราบว่าถ้าเกิดเข้าห้องผ่าตัดแล้วหมอเขาบอกห้ามให้หยุดน้ำหยุดอะไรทั้งหมดต้องหยุดนะห้ามแอบนะ
อืม
บางคนชอบแอบกินพอออกจากห้องผ่าตัดแล้วฟื้นแล้วจะอาเจียนมากเลย
อืม เหรอ
อืม
ห้ามแอบนะพี่เคยแอบแล้วโอ้โหอาเจียนซะนะ
ห้ามเลยใช่ไหมพี่
ทรมานเนาะ
เออเออนะก็ขอให้วู้ดดี้หายเร็วๆนะ
อืม
ใช
คะว่าเราก็ส่งดอกไม้ไป
่
ใช่ครับ
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
นะคะ อืมแล้วก็รู้สึกเมื่อวานนี้หลังผ่าตัดเสร็จวู้ดดี้ก็ทำกายภาพบำบัดเลย
นี่
ใช่ครับ
อืม
นะคะแสดงว่าอีกไม่นานก็คงจะหายเป็นปกติพวกเราเอาใจช่วย
สรุปพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
นะคะ
จะกลับมาจัดรายการไหมคงไม่ได้จัดกลับมาหรอกฮะ
ไม่ทันหรอกค่ะ
ไม่ทันหรอก
ผมว่ามาเพราะว่ากำลังใจเขาดี
อืมให้พักก่อนเถอะ
ค่ะค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่กำลังใจเขาดี
เขาแข็งแรงเขาแข็งแรง